Welcome to Joy Jungle ตรงนี้นะครับเป็น area พื้นที่ของสนามเด็กเล่นที่ให้ลูกๆได้มาปล่อยพลังกันนะครับ ก็พื้นที่ก็พอประมาณนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ bacony at ศรีราชานะครับ ที่เป็นโรงแรมที่มีมินิ harborland นะครับ ตรงนี้ก็มีมินิไวกิ้งให้พอเสียวไส้กันนะครับมาครับมานั่งเรือกันครับตรงนี้ <laughs> เล็กๆตรงนี้ก็เป็นนะครับ มีที่วิ่งเล่นปีนป่ายกันนะครับไปกันครับมา แล้วก็จะมีส่วนตรงกลางก็จะเป็น เหมือนกับ ลานรถแข่งเป็นสนามรถแข่งเล็กๆนะครับ ให้เด็ก ได้ลงไปหมุน steering wheel พวงมาลัยกันบิด drift ล้อกันนะปัดท้ายนะครับเมื่อหมุนพวงมาลัยก็ปัดท้าย drift กันสนุกสนุกกันนะครับมา ตรงนี้นะครับเป็นส่วน open นะครับ มาเล่นกันแบบสบายๆตากแดด <laughs> อาบแดดกันนิดนึง ครับ มาสนุกกันนะครับ Joy Jungle at bacony ศรีราชาครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพ ขับรถมานิดเดียวนะครับ มากันเลย ขอบคุณครับ